โอเคครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม Uke-Uke กับพี่ขวัญ KNCrazy กันอีกแล้วนะครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน มายคราฟมายเควส กันอีกแล้วนะครับผม
วู้ฮู
โอ้เคเราก็จะมาต่อภารกิจที่เรายังทำไม่เสร็จกันนะครับผมซึ่งเหลืออะไรบ้าง
ภารกิจนั้นคืออะไรครับ
เราก็ต้องเปิดสมุดดูยังไงล่ะ
ที่ผมรู้ก็คือ pumpkin นะครับ เราจะต้องปลูกฟักทองให้ได้นะครับ
pumpkin เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วอ้าว
แล้วก็มีโต๊ะ enchant
เฮ้ยทำไมเขารับภารกิจซอมบี้ได้อะ
ก็เราอาจจะฆ่าซอมบี้ใน part ที่แล้วครบแล้วไง
อ้าวไม่ใช่เราฆ่าครบไปนานแล้วเหรอ
ไม่รู้สินะ
เอามาเก็บก่อน <laughs> ยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้แต่เราเอามาเก็บแล้วนะฮะ
พอมาเก็บเกี่ยว pumpkin อยู่มันไม่ค่อยโตเลยอ่ะ
แล้วก็ ตอนนี้เราเหลือ creeper แล้วก็แมงมุมนะฮะนอกนั้นเราเก็บครบแล้วแล้วก็ pumpkin เนี่ยเรารอโตเนาะใช้แค่16 อัน
16 อันเหรอ ตอนนี้เรามี 11 อัน
อ่าฮะแล้วต่อไปก็จะเป็นพวกน้ำตาลแล้วก็ให้ทำแบบ pumpkin pie แล้วก็แอปเปิลทองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งพี่ขวัญนะก็ไปหาไอ้นี่มาเรียบร้อยแล้ว
แต่ เรา ไม่มีทองหรือเปล่าเรามีทองแค่8 อัน
ใช่แล้ว
ก็8อัน 8อันทำได้แต่แอปเปิลทองธรรมดาแอปเปิลทอง enchant ทำไม่ได้นะฮะ
แอปเปิลทอง enchant มัน craft ได้เหรอ ถ้าเป็น Minecraft ธรรมดา craft ไม่ได้
อ้าวแล้วทำยังไง
แต่อันนี้คือ craft ได้เหรอ ไหนลอง search แอปเปิลทอง enchant อุ้ย
มันต้อง golden apple
craft ได้ค่ะทุกคน ซึ่งใช้เป็นบล็อกทองนั่นเอง
แต่บล็อกทอง
ใช่
ใช่ไงแต่ว่าบล็อกทองเราไม่มีแล้วเรามีทองแค่8 อันทวน
ถั่วต้มครับผม
แต่ว่าพี่คิดว่าพี่น่าจะทำได้ก็คือ smelty อันเนี้ยนะไอ้ quest เนี้ยที่มันให้สร้างเป็นแบบเครื่องนู่นเครื่องนี่นะครับแต่ว่ามันให้มีอยู่ในตัวใช่ไหมแค่มีอยู่ในตัว
อันนี้คือเรายังไม่ได้ craft ไง 3 อย่างเนี้ย เราก็ต้อง craft มาก่อนไง
ต้อง craft เหรอแล้วไอ้ข้างบนมันไม่มีเหรอ
มันไม่เกี่ยวค่ะ ข้างบนมันเป็นของ quest ที่แล้วค่ะคุณคะ อันนี้คืออันใหม่ค่ะ คุณต้อง craft มาใหม่ค่ะ
มันต้อง craft เองเหรอมันคือแบบอะไรที่มันให้มาไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนกัน เธอดูดีๆ ชื่อมันไม่ได้เหมือนกันเลย
Smelty Controller
ใช่เนี่ย
เนี่ย
เราต้อง craft เอง
C tank เนี่ยอันเนี้ยใช่อันเนี้ยใช่ C tank เนี่ย อะ
ตีแทงอะไรนี่มัน basin อันนี้มันชื่อ casting basin
อ้าวเหรอ
มันไม่ใช่ controller ซะหน่อย ก็ถึงบอกว่าเราต้อง craft เอง อันนี้มันไม่เกี่ยว อันนี้มันของ quest ที่แล้วที่เราทำกันไปอ่ะ
เออแล้วทำยังไงวะ
ก็ search สิครับผม ยากตรงไหน คุณก็แค่ search ว่า smelting อ่ะ
ก็เหมือนเขาแค่ ให้เรา craft เฉยๆนะภารกิจเนี่ย
ใช่ ภารกิจนี้คือแค่ให้เรา craft ของมาเฉยๆนะครับ
เหมือนจะใช้ไอ้ซีบิกนี่แหละในการทำ
มันชื่อว่าอะไรนะ smelting อะไรนะ
อ่าชื่อ
smeltery
Smeltery Controller
Smeltery Controller นี่ไงผมเจอละ นี่ไงมันใช้เป็นไอซีบริกที่เป็นแร่เอามา craft วางเหมือนโต๊ะ craft เอ้ย วางเหมือนกล่อง นี่เดี๋ยวผม craft ให้ ผม craft แล้วนะ
อ่ะครับเลยครับเลยเต็มที่
เฮ้ยต่อไปอะไรครับ
ต่อไปเป็นเอ้ยกดผิดต่อไปเป็น smeltery drain
Smeltery Drain
ใช่
เจอแล้ว โอเคครับ ไม่ยาก ได้ครับผม ต่อไปอะไรครับ
ต่อไป Sea Tank อ้าวทำไม smeltery drain ไม่100%อ่ะครับสองอันเคนครับสองอัน
มันใช้ทั้งสองอันเหรอ
ใช่
โอเค
แล้วก็
เรียบร้อย
Sea Tank แชนเดียว
SEAR เสียแทง อู้ต้องใช้กระจก เรามีกระจกไหม
กระจกเหรอ
ใช่แล้ว
มีเป็นกระจก
กระจกใสนะ
ใช้กระจก กระจกแบนหรือกระจกอะไรเดี๋ยวเอาไป
กระจกแบบสี่เหลี่ยม โอเค
รู้สึกลกหูลกตามากเลยเห็ดเนี่ย
<laughs> อันนี้ต้องทำกี่อันน่ะแท้งอ่ะ อันเดียวเหรอ
อันเดียวอันเดียว
โอเค น่าจะครบแล้วนะ
ผ่าน
เย้ ผ่าน
เธอจะเลือก lava bucket หรือว่าจะเลือกอะไรเรามี bucket ไหม
มี เขาเลือกลาวาก็ได้อะรับมาแล้วครับ
ถ้าเลือกลาวาเราก็ไม่ต้องไปหา
รับมาแล้วครับ
โอเค เอ๊ะว่าแต่เราเอาหนังสือนี้มาทำไมหน้าไมตี้เนี่ย
เอ แล้วว่าแต่มันทำยังไงนะ
ตอบ
<laughs>
ใช่ไหมคือ
ทำยังไงหมายถึงว่ามันประกอบร่างกันยังไงครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต่อไปมันให้ Baby First Cast นี่คือ Ingot Cast ซึ่งวิธีการทำนั้น ทำยังไงนะแต่ว่าเราต้องประกอบเตานี้ขึ้นมาก่อนนะครับโดยที่ ต้องไปทำข้างล่างเธอเอามันลงมาให้หมดขุดมันลงมาไม่รู้ใช้หรือเปล่าในพวกเนี้ยไอเนี่ยเรารู้สึกว่าใช้ไอ้สองอันนี้ด้วย
ใช้ เอาไปจ้า คนทำเป็นเอาไปวางนะคะ นี่ค่ะ
เอาไปจ้าเอาไปจ้าเอาไปจ้าไปเอ้ยเอาไปให้หมดเลยจ้า
อะไรอ่ะเธอเก็บอะไรมาเนี่ย
ไปจ้าไปจ้า เอาไปจ้าเอาไปจ้า
ชอบดองของไว้ในตัวเนาะคนเราอะ <laughs>
รู้สึกว่าเราต้อง ทำเป็น3x3ก่อน แล้วก็อ่ะ test ด้วยการวับ ใช่ผ่านแล้วอันนี้ใช่ละใช่ละ ต้องใส่ลาวาให้เต็มอ่ะ
ต้องใส่ลาวาให้เต็มเลยเหรอ Oh my gosh
ใช่
Oh my gosh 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 เราเจอลาวาที่ไหนนะ
ยังไง ใน
เราเจอลาวาที่ไหนนะในถ้ำโอเคปะเราต้องลงถ้ำเหรอ
ทำ อ๋ออีกอย่างหนึ่งเธอต้องเอาพวกโต๊ะไอ้พวกนั้นน่ะมาไว้ข้างล่างด้วยเพราะว่ามันต้องใช้ไง มันต้องอยู่ใกล้กัน
อ๋อมันต้องอยู่ใกล้กันโอเคเดี๋ยวค่อยย้ายลงมาละกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตักลาวาก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้ไม่ต้องกิน เออ จะไปย้ายก็ได้ เราไปตักลาวาให้เธอไปย้ายลงมา
พอเหรอแค่3ถังไม่ใช่เหรอเอาถังเพิ่มไหม
น่าจะพอนะเพราะแค่เอาให้เต็มเฉยๆอะ
ไม่รู้ว่ามันเต็มแค่อีก3ครั้งหรือเต็มมากกว่านั้นไง
ไม่เต็มค่อยไปตักใหม่ไม่เป็นไร
แล้วมันต้องโต๊ะไหนบ้างเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
ตอนเนี้ยผมหา <chuckles> ผมหาจำไม่เจอ หรือว่าผมมาผิดทางวะ
ไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงผมไม่ได้ตามคุณไปซะหน่อย
คุณดูแมปสิเออ
โอ้คุณก็โถคุณลงเหมืองนั้นตั้งกี่รอบแล้วคุณจำไม่ได้โอ้ผมเครียดเลยนะเนี่ย
ใช่ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ผมความจำไม่ค่อยดี
ผมเครียดเลยนะคุณไปเหมืองนั้นตั้งกี่รอบแล้วจนผมวางเสร็จแล้วคุณยังไม่ได้ลาวาสักถังเลยโอ้ผมผิดหวังกับคุณว่ะ
<laughs> ผมจำทางลงทำไม่ได้เอ๊ะ
เดินกลับมามันยากตรงไหนเนี่ย
ผมกระโดดเลยอ่ะเข้าใจปะ
ผมผิดหวังในตัวคุณ
เฮ้ยทำไมมันหิวอ่ะ มันหิวมากเลยอ่ะ
ผมผิดหวังในตัวคุณมากๆเลย
วิ่งแป๊บเดียวเองอ่ะพี่ขวัญก็ไม่เคยให้อาหารอ่ะจริง ปุ๊บบิ๊บหมด
เอ้า อาหารก็อยู่ในกล่องเต็มไปหมดโถ
ผมต้องกินแต่แตงโม
ผมต้องให้อะไรคุณอีกเหรอ
ผมต้องกินแต่แตงโมทุกคน
คุณนี่ไงถ้าตักตรงนี้ก็ได้1ถัง
ฟักทองฟักทองฟักทอง
เฮ้ย quest ฟักทองก็เสร็จแล้วละสิได้เยอะขนาดนี้ใช่ 16 16ครบในกล่องมีอีก11อ่ะ
16เหรอ ครบเหรอ
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
งั้นครบแล้ว
เย้เราจะได้รับ quest กันเลย
quest ฟักทองเสร็จแล้ว
เรียบร้อยรับของแล้วจ้า
เอา เป็น น้ำผึ้งชีสเค้กแล้วกันนะ
อ้าวเขาเลือกมาแล้วเธอเลือกมาซ้ำได้หรอ
เออโอเค
<laughs> แล้วเราได้ฟักทองเอ้ยเราได้ jack-o'-lantern มาก็คือโคมไฟ
กล่องไม่พอ กล่องใส่ไม่พอแล้ว
อ่ะอีกกล่องมีกล่องนึงมีกล่องนู้นตรงนู้นอะ
my god
เราได้ฟักทองมาเพิ่มนะเรา
ต่อไป sugar cane เอ้ย sugar cane เราก็ผ่านแล้ว
เอ้ ย เธอเก็บของหน่อยดิน่ะของข้างหน้า
เรา sugar cane seed ละทิ้งไปของไร้สาระ
เอาดูดิเราโยนของให้เขาเขาก็บอกทิ้งไปของไร้สาระคืออะไรอ่ะ โคตรแย่เลยโคตรแย่เลยคนเนี้ย
ของเราไม่ต้องการหรอก เฮ้ย กล่องสวยอะไรอ่ะ modulation booster
เธอรับแล้วเหรอ
มันคืออะไร
sugar cane อ่ะ
ใช่
เขารับ sugar cane โอเค claim reward
เอา sugar cane seed มา
เราจะได้ถุงสุ่มเปิดออกมาเป็นถ่าน
sugar cane seed ไปทำอะไรได้แล้วได้ augment อะไรมา
เขาว่ามันน่าจะปลูกมาปลูกได้หรือเปล่า
ไม่รู้ ใส่กล่องไปแหละ ต่อไปทำ sugar 64อัน ลูกนี้แลก sugar มาก็ดีอะ
ก็เขาอุตส่าห์แลกมาเนี่ยเธอไม่ดูอ่ะถูกเขาทำไปแล้ว16อันแล้วก็
ใช้64เธอต้องไปปลูกอ้าวโอ้โหแต่บ้านเราทำไมมันเกิด
เขาปลูกฟาร์มไว้ก่อนละจ้าไม่ได้เกิดแถวบ้านจ้า ก่อนหน้าแคร์เขาฟาร์มไว้เรียบร้อยแล้วจ้า
แล้วอันไหนที่อ๋อนี่เธอโอ้โหไว้ตรงนี้อะเหรอ
ใช่
ต้องดูว่า quest มันต้องการอะไรนะเบ้าหลอมอันนี้เป็น ingot cast สินะ ingot cast เอ๊ะเราไม่มี แล้วเราหาดูไงนะ
ใช่เหมือนว่าเราต้อง craft เองนะครับผมเราก็ต้อง search ดูสิคะว่า Ingot Cast มัน craft อย่างไรนะ นี่ไง
มันไม่มีแบบอะในเตาเนี่ยในโตเนี่ยมันไม่มีให้เลือกอะ
Ingot Cast อ๋อเธอต้องใช้ brick
นะ
เธอเนี่ยเธอ search Ingot Cast ใช่ไหมแล้วมันจะเลื่อนหน้าได้เธอเลื่อนไปดูหน้าที่2อ่ะ
ใช้ brick
ใช่แต่ว่ามันต้องใช้อะไร melted อลูมิเนียมเนี่ย
ใส่ลงไป อ๋อ รู้แล้วแล้วเราหา brick มาก่อนเธอไปหา brick มาเนี่ยที่ฉันดูคือเขาก็ใช้เป็นอลูมิเนียมแบบออแต่เขาเป็นคนเสกมานะ <laughs> นี่ไงอลูมิเนียมออมี15อัน
ไหน
เออ อยากได้กี่อันก็ใส่ลงไปแล้วก็รอมันเผา
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมากดใส่แม่พิมพ์ตรงนี้ก็จะผ่าน นะ
จริงปะเนี่ยเฮ้ย นี่กำลังเผาใกล้เสร็จแล้ว
นี่คือ
ไหนดูซิไหนดูซิ
<laughs> ใกล้เสร็จมันยังไม่ถึงครึ่งเลย
ก็ใกล้แล้วเนี่ยมันครึ่งนึงแล้วเนี่ย
เอแล้วก็ระหว่างนี้ก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ น้ำตาลเธอผ่านยังอะ
เนี่ยเผาเสร็จแล้วเนี่ย
น้ำตาลยังไม่ผ่านนี่64อะทำไมยังไม่ผ่านอะ
ก็ยังไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่โตถ้าจะผ่านก็คือต้องทุบตรงนี้ให้หมดเลย ซึ่งเราก็จะไม่เหลือแล้วเราก็เลยรอไว้ก่อน
ใช้ไปเท่าไหร่
ตอนนี้37
อ๋อโอเครอบหน้าก็คิดว่าอาจจะผ่าน
อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไหนอ๋อนี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็มันได้มาแต่เป็นสีชมพูอ่ะ มันถูกไหมอ่ะ
ทำไมมันเป็นสีชมพูอ่ะ
<laughs>
อ๋อ ต้องใช้ copper ด้วยลองเอา copper มาใส่ดูน่าจะได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะเดี๋ยวเราลองใส่ copper ลงไป
ถ้าผมจะรอดูครับ
แต่ ใส่ไปแล้วจ้า ก็กำลังรอเผาอยู่นะจ๊ะจริงๆแล้ว
แล้วมันจะผสมสีกันหรอ
คิดว่านะถ้าไม่งั้นก็ต้องไปหาอีกสองอันมาใส่ด้วยเขาจะมีไออีกอันหนึ่งก็คืออะไรยูเรียมเลียมสักอย่างอ่ะ
อ๋อไอยูเรเนียมสีเหลืองๆมีอยู่นะรู้สึก
N U ยูเรียม สีม่วงสีม่วง
อ่ะสีม่วงเหรอ <chuckles> มั่ว
นูเรียม
มั่วจริงๆเลย
ไม่ใช่ yellow light อย่ามั่วดิอย่ามั่ว
อ๋อผมม่วงไงล่ะไหนผมดูซิผมว่าปิ้งมันต้องกลายเป็นสีเหลืองแน่นอน
เนี่ยที่บ้านเราไม่มีด้วยไอ้แร่ม่วงอะ
ปิ้งเหลืองหรือเปล่าเออนี่ไงมีสีเหลืองแล้วนี่ไงเหลืองส้มแล้ว
<laughs> นี่ไงมันเนี่ยได้แล้วเราก็แค่
อุ้ยเป็นสีส้มแล้วน่ากินมาก
เทออกมา บ้าเป็นไง
ว้าวโอเคเก่งเกิ นผ่านเลยหรือเปล่าเนี่ย
อ่านละมั้ง
เย้ผ่านแล้ว claim reward เขารับถุงสุ่มดีกว่านี่ไง
<laughs> iron เหรอ iron ไม่ต้องหรอก iron หาได้อยู่แล้ว
เขาให้ นักเก็ตเรามาทำไมเนี่ยไหนผมเปิดถุงอุ้ย
ตึ้ง ผมได้ transfer node คืออะไรอ่ะ
ผมได้ชุดทองมาใส่เฮ้ยโอเคน่าสงสารนะไม่มีชุดเอาเสื้อทองไปใส่ไป
เออ
เอ้ย
นี่ผมได้อันนี้มาคืออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นท่อขนส่งอะไรสักอย่าง
เออน่าจะใช่น่าจะใช่แล้วคุณก็วางแบบเนี้ยนะเต็มบ้านเลยนะ
<laughs> โอเค <giggles>
โคตรแย่
มันมืดแล้วไปนอนก่อนเด็กอนามัย
โอ้โหนอนไวเกิน
<chuckles> ต่อไปก็แค่ craft แบบเป็นต่างๆขึ้นมาเว้ยไม่ต้อง
อ๋อ
craft เป็นสิ่งนั้นก็ได้
ก็คือหลอมไปเรื่อยๆหลอมไปเรื่อย
เอ้ยหรือว่าต้องทำวะ เพราะว่ามัน
ๆเพราะว่าต้องทำว่ะ
ต้องทำเป็นไม้ขึ้นมาก่อนมั้งแล้วก็ไปหลอมเป็นแท่งแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ถึงจะเป็นแร่นี้
ใช่ แล้วก็ไปหลอมถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
โอ้หลายขั้นตอนมากเลย
<laughs> ว้าว ยากจังเลยนะ
แล้วกว่าเราจะใช้หมดนี่คืออลูมิเนียมกับไอ้นั่นเราไม่พอแน่เลย copper น่าจะหาพอได้แต่อลูมิเนียมมันหายากอยู่ตอนนั้นเราน่าจะขุดมาเยอะๆนะ ว่าแต่ทำไมมันถึงกลายเป็น
เอ้า
ingot แต่ทำไมบางอันมันถึงเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นอันที่เป็น ingot คือเราน่าจะรับมานะแบบหมายถึงเป็น ของรางวัลน่ะ
อ๋อ
เธอยังไม่ได้ลองเอา ingot ใส่เข้าไปเหรอมันใส่ได้หรือเปล่า
อ่ะเราทำเป็นไอ้แท่งไม้นี่ก่อนเธอทำอย่างนี่เราต้องเอาแร่มาใส่ก่อนนี่ เอ๊ะอ่ะนี่ไม่ได้เหรอแร่ดำนี่ไม่ได้แล้วถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ไม่ได้มันต้องใช้แร่อะไรวะ
มันไม่ได้ใช้แร่เธอมันต้องใช้กระดาษมันต้องใช้กระดาษของมัน
เอาเหรอ
สักครู่นะขอขึ้นแมวก่อนมาแล้วครับกระดาษมาแล้วครับอ่ะผมใส่แล้วกระดาษอ่ะ
แล้วกระดาษเราจะ ผมขอศึกษาแป๊บ
คุณจะเอาแบบไหนก่อน
คิดว่าน่าจะต้องทำประมาณ2ขั้นตอนถึงจะได้1อันนะต้องลองจิ้มจิ้มมั่วๆไปดูก่อนเพราะเขาทำไม่เหมือนเราเขาทำแบบประกอบร่างแต่เราไม่ได้ทำประกอบร่างน่าจะเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะเป็น dot pattern นะ ถ้าทำเป็นจิ้มอันนี้แล้วมันหน้าตาออกมาเป็นอันนี้วะ ไม่เห็นเหมือนกันเลย
เอ้าคุณทำมันไหนอ่ะ
ถ้ามันซ้ายบนสุดเลย
คุณไม่ได้ทำ Toothbrush Cash ก่อนเหรอ
ก็อันนี้แหละ Tool Rod Cat
อ้าวทำไมมันหน้าตาเป็นงั้นนะ
Tool Rod Pattern เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันเวลาติ๊กแล้วติ๊กออกมาเนี่ยมันกลายเป็นแบบเนี้ย
อื
ถ้าให้เดานะต้องเอามาใส่อย่างนี้ก่อน
ม ใช่แล้วก็พิมพ์ลายหรือเปล่า
เอ้ยถ้าพิมพ์อย่างนี้มันจะออกมาเป็นบล็อกอื่นฉะนั้นเราต้องใส่แร่อื่นลงไปเพื่อไม่ให้มันเคลือบอ่ะเข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
เธอไปหาแร่อื่นมา iron หรืออะไรก็ได้ไปหยิบมาอย่ากดนะอย่ากดนะเฮ้ยเดี๋ยวเสียของ
<laughs>
ไปหาแร่อื่นมาก่อนเพื่อให้มันกลายมาเป็นบล็อกอะเราก็ต้องเอาบล็อกยัดลงไปในเครื่องเมื่อกี้อีกทีหนึ่งแล้วก็เทลงมาใหม่เป็นแม่พิมพ์ที
iron ละกัน ก็ขึ้นไปทำไมเนี่ย เอา iron ลงไปให้อะไรเนี่ย
อ่ะโอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเธอบอกว่าต้องใช้เพชรใช่ไหม แล้วมีเพชรอยู่ในกล่องเมื่อกี้
ใช่เรามีเพชรแค่1เม็ดมันไม่พอไงครับ แล้วเราต้องทำโต๊ะ enchant มันต้องใช้อีก ให้ใส่กี่อันอะ
ใส่ไปเลย9อันเลยนะ เดี๋ยวมันเผาเองแล้วก็ต้องรอมันเผานะฮะทุกคนเผาเสร็จยังวะอุ้ยเสร็จแล้ว แล้วก็วิธีใช้ก็คือเราต้องติ๊ก iron ลงมาข้างล่าง
อืม
แล้วเราก็วางแม่พิมพ์มันนี้ไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็กด
<chuckles> ผมว่าผิดพลาดว่ะ ผมว่าแม่พิมพ์มันไม่ใช่ว่ะ
ไม่มันเทได้แต่ว่า iron มันไม่ไหลหรือเปล่าวะ
ไม่ ผมว่าเราอะต้องทำให้มันเป็นแท่งแบบนี้ก่อนเว้ย แล้วถึงเอามาหลอมได้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ เหมือนเราจะไปโด้ของมาจากหมู่บ้าน NPC อยู่ เราขอดูแป๊บ
ไม่เราจะเอาเป็นแท่งออกมาจากไหนอะใช่เราต้องทำเป็นแท่งออกมาก่อนแต่
เราต้องทำเป็นแท่งก่อนไง
วิธี craft อะเมื่อกี้ที่เราทำครั้งแรกอะ
ฮะ วิธีคราฟที่เราทำครั้งแรก
ที่เราทำตอน test เมื่อกี้ที่เราได้เป็น ingot อะเราต้องเอา ingot มาวางใช่ไหม
ใช่ เอาเธอเอานี้ออกก่อน อันนี้คือที่ได้มาจาก NPC นะ อันนี้เป็น copper swatch นะ อ่ะ ลองดู คุณลองเทดู
ใช่ใช่มันคือวิธีนี้แหละ
ใช่คือเราต้องทำวิธีนี้ก่อนไง
ไม่วิธีนี้คือเสร็จเลยวิธีนี้คือเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งอันเนี่ย
อ่ะ เนี่ย ไม่ มันเป็นแม่พิมพ์ไงนี่เห็นไหม อ่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าไอ้วิธีที่เราบอกอะคือเราต้องหลอมอันแร่อื่นมาก่อนแล้วมันก็จะได้เป็นแม่พิมพ์ออกมา
หลอมเป็นแร่อื่นก่อน แล้วมันได้เป็นแม่พิมพ์ออกมา ผมก็ไม่ค่อยจะ <laughs> แต่เมื่อกี้เสร็จไหม quest อะ
ฮะ
Swatch Base Cash
ต้องเสร็จดิ
ไม่เห็นมีอะ
ก็ผมทำผ่านนะครับ
ก็ไม่เห็นอะ เมื่อกี้มันคือปลายดาบ
มันคือซอสเบรด ไม่ใช่ว่าอันนี้มันคือไม่มีอยู่ใน quest
มีนี่ไง เสร็จแล้ว 100%
<laughs> อันไหนอ่ะ
อันที่5 นับจากแถวแรก จากซ้ายมา
อ๋อนี่เออมันให้เป็นเศษมาทำไมวะหรือว่ามันเอาไอ้พวกนี้มาหลอมได้ ใช่ ฮะ
เธออยากรู้ไหมว่าเนี่ยมันคือคราฟยังไง
เออหลอมได้ว่ะมันเอาเป็น ingot มาหลอมได้
น่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าหลอมได้ดิ นี่มันต้องทำในเครื่องนี้
ฮะ
ไอ้ที่เราจะต้องทำไอ้ต้นแบบอะ
ฮะเครื่องไหน
เข้าใจไหม เนี่ย เครื่องพวกเนี้ย คือต้องเลือกแบบมาก่อน พอเลือกแบบมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาใส่แร่ว่าเราอยากให้มันเป็นหัวแร่แบบไหน
ไหนทำมาทำไปดูดิแต่มาอ๋อมันใส่หินได้ถ้าหินก็จะได้อ๋อ
ก็นี่ไงก็ใช้หินก็ได้
ใช้เป็นหินเทนได้โอเคโอเค
น่ะ แล้วก็แบบมาบอกว่าเขามั่วเขาทำถูกแล้วเราก็ทำออกมาดิไอ้แท่งๆเมื่อกี้เราต้องใช้แท่งๆเมื่อกี้
อ่ะงั้นเดี๋ ยวผมจะทำเป็น pattern ให้ดูนะครับเราได้แผ่นแปลนนี้มาใช่ไหมแล้วก็มา
อือหือ
ใส่ตู้นี้นะฮะ
อือหือ
ก็เสียบเข้าไปเสียบช่องล่างนะช่องบนมันใช้แร่อะไรไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจนะแต่อันนี้ใช้หินได้
อือหือ
จะได้แท่งหินโง่ๆมาอันหนึ่งเลยฮะส่วน
ใช่แล้วก็ไปวาง
แผ่นนี้เราเอามาเก็บใช้ต่อได้นะครับ
ใช่แล้วก็มาวางในเครื่องนี้ทำสิ
นี่แล้วก็เอารถมาปั๊บแล้วก็เทแร่ลงมา
ใช่ค่ะ แล้วก็เทแร่ลงมา
เซ็ต
ถั่วต้มเห็นไหมเขาเนี่ยโคตรเก่งเลยทุกคน
ติ้ง
เก่งมากเลยอะสุดยอดไหนผ่านไหมผ่านไหม
ผ่าน
เออเราก็ต้องหลอมแบบนี้ทำแบบนี้ไปจนครบอะทุกคน
ใช่แล้วทำทุกอันนะครับแต่ว่า
เยอะมาก
แร่อลูมิเนียมเราไม่รู้จะพอหรือเปล่านะมันอยู่ในนี้อยู่ประมาณ30อันคิดว่าจะน่าจะพอนะ
น่าจะพออยู่นะน่าจะพออยู
เราจะลองตะลุยทำให้หมดเลยไหม
่ จัดไปดิครับไปเรียบร้อย quest น้ำตาลเสร็จแล้วครับ sugar ใช่
เป็นน้ำตาลเสร็จแล้วเหรอ ไหนจะน้ำตาลน้ำตาล เอาเป็น sugar อีกแล้วเหรอ
ใช่ของมันไม่
มันได้เป็น sugar cane seed กับ
drop ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
sugar charcoal block เอ้ยเอา charcoal
เธอเอา charcoal block ไป
ได้เวลานอนปะเคนนอนดีกว่า
ว้ายทำนอนอีกแล้วนะรอ
แต่ว่าไอ้อันนั้นมันไม่ได้เป็นส่วนประกอบของอะไรเลยนะทำไมมันให้
ขอหินหน่อย
ทำไมมันไม่ได้ว่าไอ้ torch เนี่ย torch binding pattern torch rod cat หรือว่ามัน ต้องเอา
Wine board
rod 2อันมาคราฟหรือเปล่าวะ
Wine board
ก็ไม่เป็นไรเราเอาไว้เท่านี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่า มันนานแล้วนะเดี๋ยวเราจะ
ใช่
ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าส่วนที่เหลือทำยังไงแต่คิดว่าถ้าทำตรงนี้เสร็จก็เราก็จะไปหน้า2ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะอย่างน้อยเราก็ทำจบ 1เล่มแล้วเว้ยทุกคน <giggles>
<laughs> ใจใจใจแต่ว่านานมากเลยอะ <laughs>
ไม่คิดว่าจะจบนะ นี่มันคลิปที่เท่าไหร่หรอวะจำไม่ได้แล้วประมาณ 5 6เฮ้ยแต่6ได้1เล่มก็โอเคนะมันมีกี่เล่มนะ
อ่าหกมั้ง มัน <chuckles> มันมีอีกหลายเล่มเลยค่ะ
มันมี13เล่มทุกคน
<laughs> นั่นแหละ
เฮ้ยเล่ม4เล่ม4เปิดแล้วด้วยเล่ม12 เปิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว้าวเล่ม1เรา61%แล้วนะทุกคน
ครับผม
ก็หวังว่าพวกเราจะเปิดครบ13เล่มนะ <laughs> แต่มาอาทิตย์ละคลิปนี่เมื่อไหร่มันจะจบวะโปรเจกต์เนี่ย <chuckles>
<laughs> นั่นแหละน่าจะนานอยู่
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย